สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะในอักษรออนเลิร์นวิชาภาษาไทยชั้นป สี่ กับครูฝ้ายนะคะที่ผ่านมานะคะเด็กๆเราได้เรียนรู้เรื่องการอ่านสะกดคำแล้วก็เรื่องมาตราตัวสะกดไปแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะการผันวรรณยุกต์เป็นอย่างไรแล้วก็มีวิธีอ่านวิธีผันอย่างไรไปเรียนรู้กันค่ะเด็กๆคะก่อนจะเข้าสู่บทเรียนลองดูภาพจากหนังสือเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป สี่ ของเราดูนะคะ ในภาพมีเพื่อนเราคนหนึ่ง แล้วก็มีรูปวรรณยุกต์ต่างๆ เพื่อนคนนี้ถามว่า คำว่าขาว คำว่าขาวนะคะเด็กๆเมื่อใส่รูปวรรณยุกต์เอกหรือรูปวรรณยุกต์โท จะอ่านออกเสียงว่าอย่างไร เด็กๆนึกออกไหมคะ ขาวคำว่าขาวนะคะ เมื่อใส่รูปวรรณยุกต์เอก ปิ้งปอง จะกลายเป็นคำว่าข่าว ขาวข่าว แล้วถ้าใส่รูปวรรณยุกต์โทล่ะคะเด็กๆ กลายเป็นอีกคำหนึ่งไปเลยนะคะเด็กๆคือกลายเป็นคำว่าข้าวซึ่งหมายถึงอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั่นเองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ วรรณยุกต์มีความสำคัญคือจะทำให้เสียงของคำเนี่ยเปลี่ยนไป แล้วความหมายของคำก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะเด็กๆคราวนี้นะคะครูอยากให้เด็กๆเนี่ย ช่วยกันคิดแล้วก็บอกคำที่มีรูปวรรณยุกต์ตามที่กำหนดให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ จากภาพนะคะภาพนี้ คือรูปวรรณยุกต์เอก นี่คือรูปวรรณยุกต์โท นี่คือไม้ตรีและนี่คือ ไม้จัตวานะคะเด็กๆเด็กๆนึกคำออกไหมคะ ช่วยกันนึกคำให้ได้เยอะที่สุดเลยนะคะว่าคำที่มีรูปวรรณยุกต์เหล่านี้มีคำว่าอะไรบ้างอาจจะไม่ต้องตรงกับครูก็ได้นะคะ นึกออกไหมคะเด็กๆเช่นนะคะ ครูจะยกตัวอย่างนะคะเช่น จากที่เราอ่านเปิดตัวหน้าหนังสือไปเมื่อกี้นี้นะคะ เช่นคำว่า ข่าวใช่ไหมคะเด็กๆข่าว ว่าง ซ่อม ทุกคำที่ครูยกตัวอย่างมีรูปวรรณยุกต์เอกหมดเลยนะคะเด็กๆ คราวนี้ลองมาดูคำที่จะมีรูปวรรณยุกต์โทกันบ้างนะคะ เช่นนะคะ บ้าน ร้าง โก้ เด็กๆนึกคำออกนึกคำอื่นออกไหมคะไม่จำเป็นว่าต้องคิดให้กับให้เหมือนกับที่ครูคิดนะคะนึกคำให้ออกเยอะๆเลยนะคะเด็กๆ การคิดคำการมีคำที่อยู่ใน เราเอามาใช้อย่างเงี้ยได้เยอะๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเวลาเอาภาษาไปใช้เช่นไปใช้อ่านหรือเขียนหรือทำอะไรเนี่ยเราก็จะมีคำศัพท์ไว้ใช้ได้เยอะนั่นเองค่ะเด็กๆ คราวนี้ยากนิดนึง คำที่มีไม้ตรีมีคำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆนึกออกไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เช่นคำว่า โต๊ะ ป๊า ป๊าเนี่ยอาจจะเป็นคำที่อาจจะเคยชินกับ เด็กๆที่มีเชื้อสายจีนนะคะ หมายถึงพ่อนะคะเด็กๆมีคำว่าอะไรอีกเนาะนึกออกไหมคะ นี่ก็คืออาหารที่มาจาก ประเทศจีนนะคะก๋วยจั๊บนั่นเองค่ะเด็กๆนึกคำออกเหมือนที่ครูนึกไหมคะ มาดูตัวสุดท้ายค่ะไม้จัตวา คำที่มีไม้จัตวาเช่นอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยว ตี โบ เด็กๆนึกออกเหมือนครูไหมคะเด็กๆอาจจะนึกเป็นคำอื่นก็ได้นะคะ นึกแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรแต่ว่า ต้องเขียนให้ถูกแค่นั้นนะคะเด็กๆ คราวนี้ หลังจากได้ ทำกิจกรรมกันเล็กๆน้อยๆไปแล้ว มาเริ่มเรียนรู้กันค่ะว่าการผันวรรณยุกต์คืออะไร ก่อนอื่นต้องมาทบทวนความรู้กันนิดนึงค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์มาทบทวนความรู้เรื่องเสียงวรรณยุกต์กันนิดนึง เสียงวรรณยุกต์คืออะไรเสียงวรรณยุกต์หมายถึง ระดับเสียงที่ใช้กำกับคำในภาษาไทย จากคำที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ ขาว คำว่าขาวเมื่อเติมไม้เอก กลายเป็นข่าว เมื่อเติมไม้โทกลายเป็นข้าว จะทำให้เนี่ยสามคำนี้ขาวขาวข้าว มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันก็คือ ระดับเสียงที่ใช้กำกับคำนะคะ เสียงวรรณยุกต์เนี่ยมีทั้งหมดห้าเสียง นะคะ หนึ่ง เสียงสามัญนะคะ เสียงสามัญเช่นคำว่า เตียง อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับครูนะคะแล้วก็จับสังเกตเสียงว่า เสียงสามัญเป็นอย่างไรเตียง ดาว จาน เรือ ยาย เสียงสามัญนะคะ ต่อมาค่ะเสียงเอก เสียงเอกนะคะเช่นคำว่า ไข่ บ่อ ตัด จิก ปาก เสียงโทค่ะ กล้า บ้าน ท่า ได้ ข้อง เสียงที่สี่คือเสียงตรี เช่นคำว่า น้อง ไม้ ม้า นิด ค้า และเสียงที่ห้าเสียงสุดท้ายนะคะเด็กๆคือเสียงจัตวาค่ะ เช่นคำว่าหมอ หนอง แขน จ๋า ป๋อง เสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีทั้งหมดห้าเสียงคือสามัญเอกโทตรีและเสียงจัตวาแต่ว่านะคะเด็กๆแต่ว่ามีรูปวรรณยุกต์เนี่ยเพียงสี่รูปเท่านั้นนะคะ คือ รูปวรรณยุกต์เอก รูปวรรณยุกต์โท รูปวรรณยุกต์ตรี และรูปวรรณยุกต์จัตวานะคะ ของเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆอันนี้เป็นการทบทวนความรู้กันก่อนนะคะเด็กๆ คราวนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์กันแล้วเด็กๆตอบเพื่อนๆ จากสไลด์นี้ได้ไหมคะว่าการผันวรรณยุกต์เป็นอย่างไร เอ๊ะการผันวรรณยุกต์คืออะไรนะเด็กๆตอบได้ไหมคะ การผันวรรณยุกต์ เป็นการผันเสียงคำให้เปลี่ยนไปตามรูปวรรณยุกต์ที่ต่างกัน เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะ เรื่องการผันวรรณยุกต์เนี่ยเราเคยเรียนมาแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ เรียนแบบละเอียดมากนะคะ ทบทวนแล้วจำได้ไหมคะว่าการผันเสียงคำให้เปลี่ยนไปตามรูปวรรณยุกต์ที่ต่างกันอันนี้จะเรียกว่าการผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ เช่น ปา ป่า นี่นะคะ รูปวรรณยุกต์เอก ป้า ป้า ป๋า ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า ห้าเสียงเลยนะคะเด็กๆในห้าเสียงนี้ ให้เด็กๆดูคำแต่ละคำนะคะ ความหมายของคำจะเป็นตัวเล็กๆอยู่ข้างอยู่ข้างล่างกรอบลูกศรสีชมพูนะคะเด็กๆ ปาหมายถึงซัดไปด้วยอาการยกแขนขึ้นสูงแล้วเอี้ยวตัว ปาลูกบอล กว้างปาของ พอมีรูปวรรณยุกต์เอกปุ๊บ กลายเป็นคำว่าป่า หมายถึงที่ที่มีต้นไม้ต่างๆขึ้นมากมาย เปลี่ยนเป็นไม้โท ป้า หมายถึงพี่สาวของพ่อหรือแม่ ไม้ตรีป้า เป็นคำเรียกแทนคำว่าพ่อ และ ไม้จัตวาป๋า ก็หมายถึงคำเรียกแทนคำว่าพ่อเหมือนกัน ปาป่าป้าป้าป๋า แค่เปลี่ยนรูปวรรณยุกต์เองค่ะเด็กๆเสียงเปลี่ยนความหมายของคำก็เปลี่ยนนี่คือการผันวรรณยุกต์ค่ะเด็กๆค่ะมาดูคำต่อไปนะคะเด็กๆนา เติมไม้เอกเข้าไป หน้า พอเติมไม้โทเข้าไป กลายเป็นนา นาหน้า นา เห็นไหมคะแค่เติมรูปวรรณยุกต์เข้าไปคำทั้งสามคำกลายเป็นคนละความหมายไปเลยนา หมายถึงพื้นที่ราบสำหรับปลูกข้าวนะคะ หน้า ชวนให้ทำให้อยากจะ และน้า หมายถึงน้องของแม่ เห็นไหมคะเด็กๆ การผันวรรณยุกต์ก็จะทำให้เสียงของคำเนี่ยเปลี่ยนไป แล้วก็ยังทำให้ความหมายของคำเนี่ยเปลี่ยนไปด้วย อีกครั้งนะคะ ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า เห็นไหมคะ เสียงไม่เหมือนกันเลย ความหมายของคำก็ไม่เหมือนกัน หรือคำว่า นา หน้า น้า เสียงไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกัน นี่คือการผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ การที่เราจะผันวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะ เราจะต้องมีความเข้าใจเรื่องไตรยางศ์แล้วก็คำเป็นคำตายก่อน ไตรยางศ์คืออะไรเด็กๆนึกทบทวนไป เราเคยเรียนกันไปแล้วเรื่องอักษรสามหมู่นะคะ ไตรยางศ์เนี่ยก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว ออกเป็นสามหมู่นะคะ ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่าในพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเนี่ย เมื่อแบ่งออกเป็นสามหมู่นี้แล้ว แต่ละหมู่มีอะไรบ้าง เริ่มจากอักษรสูงนะคะเด็กๆ มี สิบเอ็ด ตัว เด็กๆจำได้ไหมคะ อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ครูมีเทคนิคการจำให้ด้วยนะคะว่าอักษรสูงมีวิธีการจำอย่างไร ท่องตามครูนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน เด็กๆท่องข้อความนี้ได้เลยค่ะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีผอพึ่ง ฝากฝอฝา ถุง ก็คือถอถุง แล้วก็เป็นถอฐานด้วย เพราะเสียงเดียวกันนะคะเด็กๆ ข้าว ขอไข่และขอขวด สาร สอเสือ สอสลา สอฤาษี ให้ หอหีบ ฉัน ชอชิง อันนี้ถ้าเด็กๆท่องจำข้อความนี้ได้ ก็รับรองว่าจำอักษรสูงได้แน่นอนเลยค่ะ ต่อมาอักษรกลางมีเก้าตัวนะคะเด็กๆ อักษรกลางมีเก้าตัวได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง เก้าตัว เช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ มีเทคนิคการท่องจำมาฝากค่ะ ท่องกันเลยนะคะเด็กๆไก่แจ้ ดิ้น ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ กอไก่แจ้จอจานดิ้นดอเด็กดอชดา ตายตอเต่า ตอประตัก บนบอใบไม้ปากปอปลาโอ่งออ่าง ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง จำได้ไหมคะเด็กๆเก้าตัวจำไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้ เมื่อเราจำอักษรสูงและอักษรกลางได้แล้ว อักษรต่ำที่เหลืออีกยี่สิบสี่ตัว ก็คือส่วนที่เหลือนั่นเองค่ะเด็กๆเราจำอักษรสูงและอักษรกลางให้ได้ที่เหลือก็จะคืออักษรต่ำ นั่นเองค่ะเด็กๆอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นที่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องผันวรรณยุกต์นะคะเราต้องรู้เรื่องอักษรสามหมู่นี้ซะก่อน ทีนี้ มีความรู้จะทดสอบเด็กๆเล็กๆน้อยๆค่ะให้เด็กๆเนี่ยค่ะจำแนกอักษรสามหมู่จากภาพต่อไปนี้มาดูภาพก่อนนะคะเด็กๆในภาพมีสัตว์อะไรบ้าง ในภาพนะคะมีไก่ มีช้าง มีเต่าอยู่บนช้างด้วยค่ะ มีงู แล้วก็มีหนู มาเขียนคำกันก่อนนะคะเด็กๆ ไก่ เต่า ช้าง งู และหนู ไก่มีพยัญชนะที่เป็นอักษรหมู่ใดเด็กๆนึกออกไหมคะ จำเทคนิคที่ครูสอนได้ไหมคะ เทคนิคการท่องจำอักษรกลางและการท่องจำอักษรสูง เด็กๆจำได้ไหมคะไก่ จำได้ไหมคะไก่แจ้อ่าใช่แล้วค่ะไก่ก็คือ อักษรกลางนั่นเองค่ะ มาที่เต่าค่ะเด็กๆเต่า เต่าเป็นอักษรหมู่ใดเนาะนึกออกไหมคะเด็กๆจำข้อความเทคนิคการท่องจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เต่าก็เป็นอักษรกลางเหมือนกันค่ะ ช้างล่ะคะเด็กๆช้าง ถ้าจากเทคนิคการท่องจำ เรามีเทคนิคการท่องจำอักษรกลางแล้วก็อักษรสูงไป เราจำสองตัวนั้นได้สองหมู่อักษรนั้นได้ ที่เหลือคืออักษรต่ำ จำได้ไหมคะเด็กๆช้างมีพยัญชนะคือชอช้างติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆนึกออกไหมคะ ใช่แล้วค่ะช้างเป็น อักษรต่ำ แล้วงูล่ะคะเด็กๆงู เด็กๆนึกออกไหมคะ งู งูจะเหมือนกับอะไรเนาะงูจะเหมือนกับไก่เต่าหรือว่าเหมือนกับช้างเนาะ นี่เด็กๆนึกออกใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะงู ตัวงองูก็เป็นอักษรต่ำเหมือนกันนะคะ มาที่สัตว์ตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆหนู หอนออูหนู คำนี้จะแปลกนิดนึงมีพยัญชนะสองตัว หอ นอ เป็นอักษรนำใช่ไหมคะเด็กๆจำได้ใช่ไหม ถ้าเราแยกพยัญชนะหอ หอเป็นหมู่อักษรอะไรคะเด็กๆนึกออกไหมคะ หอถ้าแยกนะคะหอจะเป็น อักษรสูงค่ะ และนอ นอ จะเป็น อักษรต่ำ คำว่าหนูเป็นคำที่มีหอนำ นะคะก็เลยมีพยัญชนะต้นสองตัวเด็กๆอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วเรื่องไตรยางศ์นะคะซึ่งเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งของการฝึกผันวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง ในชั่วโมงถัดไปเราจะได้เรียนรู้ เรื่องคำเป็นคำตายเอ๊ะทำไมคำถึงเป็นทำไมคำถึงตาย เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันในชั่วโมงถัดไปนะคะเด็กๆชั่วโมงนี้ เรื่องอักษรสามหมู่จบแล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนฝึกอ่านฝึกจำแนก แล้วก็บอกให้ได้ว่าคำใดคืออักษรหมู่ใดเพื่อที่ว่าจะได้เป็นพื้นฐานในการฝึกผันวรรณยุกต์นะคะเด็กๆอย่าลืมว่า จะเรียนภาษาไทยให้เก่งนั้น อ่านเยอะๆเขียนเยอะๆแล้วเด็กๆจะทำให้ได้ดีค่ะ ชั่วโมงนี้ก็ต้องลาจากกันไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ชั่วโมงถัดไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education